ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ จอห์นวิกสายโม <laughs> เอาละครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหลายๆเรื่องนะครับผม อ้าว อะไรนะครับเนี่ย อ๋อ อันนี้แฮร์รี่เคนให้ผมซื้อนะ ผมไม่ซื้อไป ไม่มีตังค์นะครับ เพิ่ง ผมไปย่อยนักเตะมานะครับ ผมกำลังจะปั้นนี่ครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ซื้อมาเผื่อไว้เฉย แล้วก็มาปั้นตัวตัวนี้ครับ แล้วก็ฮาแลนด์ หลายตัวอยู่ครับที่เอามาปั้นใหม่จริงๆผมมีมาหมดแล้วนะ แต่ว่า stat มันยังไม่ได้ดั่งใจผมนะครับ ใครเจอกับผมช่วงนี้กองหลังผมก็จะหลวมๆหน่อยนะครับ ผมกำลังจะปั้นนะครับ ให้มันวิ่งเร็วแข็งแกร่งหน่อยนะครับ มีตัวนี้ตัวเดียวครับกองหลังที่ ไว้ใจได้ตัวเดียวครับ ส่วนฟันได้ก็ เออ วิ่งตามใครเขาไม่ทันนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้วิ่งเร็วแต่ว่าไม่แข็งแกร่ง วิ่งเร็วแต่ไม่แข็งแรง อันนี้แข็งแรงแต่วิ่งไม่เร็ว ตัวนี้ทั้งแข็งแรงทั้งวิ่งเร็วนะครับ ฟุกยังไงไม่รู้เนี่ย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง หลายเรื่องนะครับ มีคนถามผมมาว่าเติมเพชรยังไงนะครับ เติมเพชรยังไงก็เติมเพชรก็กดมาตรงเพชรครับ แล้วก็นี่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ซื้อตอนโปรโมชั่นนะครับ มันจะมีเด้งขึ้นมาหน้าจอของเรานะครับ มันจะถูกกว่านะครับ ร้อย เท่าไหร่อะไรอย่างนี้อ้อ ผ่านผ่านเออ เนี่ยผมเติม เออมีคนถามว่าเติม season ทำยังไง season pass นะครับ season pass ก็ตรงนี้ครับ เข้าไปที่เพจก็กดมาตรงนี้ครับโปรโมทนี่ครับ แล้วกดซื้อครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้เติมนะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมเงินเข้า True Wallet ไว้ อันนี้คือผมเติมผ่าน True Wallet นะครับ True Wallet ผูกกับเอ่อ Play Store นะครับ ผมกดซื้อปุ๊บมันก็จะหักเงินของผมเลยนะครับ อันนี้ ผมยังไม่ซื้อครับ ผมซื้อไปประมาณสองรอบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่เล่นมาหลายปีมากแล้วครับ โอ้ ห้าปี ได้แล้วมั้งที่ผมเล่นมาครับ แต่ก่อนมันไม่ใช่แพทนี้นะครับ อืม แล้วเติมมาข้อดีมันมี มันดียังไง มันก็ดีนะครับ อืมนะครับ เนี่ย season pass เห็นไหมครับ นะครับ ได้สามร้อยได้เพชรด้วยได้นี้ด้วยครับ เราเล่นไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมส่วนข้างบนเนี่ยมันเป็นสายฟรีใช่ไหมครับ ผมก็เก็บมาได้เรื่อยๆ จะครบแล้วมั้ง แต่ผมก็ไม่เคยอยู่ครบสักทีหรอก ถ้าครบมันจะถึงตรงนี้นะครับเอไอ agent อะไรเงี้ย หานักเตะให้นะครับ ส่วนเติมเพชรไปซื้อ season pass นะครับ season pass มันก็จะนี่ครับได้ อะไรอะ form boost นักเตะได้โก อัพโกได้ตังหนึ่งพันบาทได้ มันก็คุ้มอยู่นะ อันนี้เพชรห้าสิบเพชรสี่สิบ เป็นเก้าสิบเก้าสิบบวกสามสิบเป็นร้อยยี่ ร้อยยี่บวกยี่สิบเป็น ร้อยสี่ร้อยห้าได้ร้อยห้าสิบเพชร ร้อยห้าสิบเพชรเราเรามาดูนี่ครับ เก้าสิบ เออมันก็พอๆกันนี่หว่า แต่ว่ามันคุ้มกว่าเพราะว่ามันได้เพชรร้อยห้าสิบเพชรใช่ไหมครับเอออยู่ไหนละ ได้เพชรร้อยห้าสิบเพชรแถมได้ ตังด้วยได้บูทนักเตะด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสุด ได้เซ็นสัญญาครับ กับนักเตะดีๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ประมาณแปดสิบขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ใครจะได้นะครับ แล้วแต่ดวง ก็ประมาณนี้ครับการเติม season pass ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ นะ แล้วก็การอัพนักเตะครับอัพนักเตะให้การ์ดดำนะครับผมแนะนำว่า เรื่องนักเตะที่เราจะอัพดีๆนะครับสมมติเนี่ยอย่างผมเนี่ยการ์ดทองใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะครับ การ์ดทองครับ ซื้อมาแค่สามคนครับ แต่ผมอันนี้คือแบบว่า มันหาซื้อนักเตะยากนักเตะแบบว่า ตัวที่เราอยากได้อะนานๆมันจะมาทีหนึ่งใช่ไหมครับ เออพอดีมันมาพร้อมกันผมก็เลยซื้อเนี่ยจริงๆผมต้องการสามตัวนี้นะครับเนี่ย ที่ผมกำลังจะอัพส่วนฟามินโยเออกองกลางผมอยากได้ตัวตัดเกมหน่อย ผมก็เลยเอาฟามินโยมาอัพหน่อยนะครับ จริงๆผมก็ใช้เดอะบอยครับแต่ว่า กองกลางตัวตัดเกมผมมี เขาเรียกอะไรนะไปไหนเอ่ยสักครู่หนึ่งนะครับ บูสเกตนะครับนี่ไงเออ แต่ว่ามันวิ่งช้านะครับอันนี้คือผมอัพแบบไม่ได้ตั้งใจอัพนะครับ เออ ประมาณนี้ครับการอัพก็ กดเข้ามาตรงนี้ครับ มาที่ฟิตเนส ก็กดนี่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเอ้ยห้าสิบเจ็ดเพชรเนี่ยครับ ดู stack มันครับมันให้ stack สามบวกมันให้บวกสามนะครับแล้วก็ทั้งหมดสามคนครับเห็นไหมคูณสาม อันนี้ห้าสิบสองเนี่ยมันให้ stack สอง แล้วก็อัพได้แค่สองคนครับ อะไรก็ประมาณนี้ครับอัพไปเรื่อยๆครับส่วนเทคนิคอะไรเนี่ย ถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่า อืมส่วนมากคนเขาไม่อัพกันครับมันมีการ ควบคุมบอลนะครับ มีควบไอ้แล้วก็เปอร์เซ็นต์การยิงแบบว่ายิงให้คมนะครับ แล้วก็การ tackle ไอเขาเรียกอะไรวะเข้าปะทะนะครับ อะไรประมาณนี้ครับส่วนฟิตเนสมันจะมี stack อะไรอะ ผมก็ จำไม่ได้แล้วว่ะ มันมี speed แล้วก็การผ่านบอลแล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยครับ แต่ว่าอัพ ฟิตเนสจะดีกว่าร่างกายมันจะแข็งแรงกว่านะครับ เข้าปะทะได้มันกว่านะครับ ทั้งเร็วแล้วก็ปะทะได้มันนะครับ เออ นั่นนะครับ วิธีอัพการ์ดดำก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ขอมานะครับ สงสัยอะไรถามผมได้ครับ ผมตอบได้ ถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบนะครับ แล้วก็คำถามอีกคำถามหนึ่งคือ โฆษณา โฆษณาคือ เอ่อวันหนึ่งอ่ะมันจะให้กี่ครั้งผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยครับ แต่ว่ามันมีให้ทุกวันครับ สมมติว่าวันหนึ่งอ่ะเราอ่านโฆษณาจนครบแล้วอ่ะดูโฆษณาจนครบแล้ว มันก็ไม่มีให้ครับ ต้องรอวันพรุ่งนี้ครับ ส่วนผมอ่ะเรื่องเงินอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาของผมแล้ว เพราะว่าผมอัพ นักเตะ ได้จนจะหมดแล้วครับ เออนะครับ แล้วก็ ถ้าถามหลายคนอาจยังไม่รู้นะครับ ไอ้คนใหม่ๆนะครับ การหาเงินยังไงให้ได้รวดเร็วนะครับ เข้ามาตรงที่ตรงนี้ครับ เข้ามาดูครับ My Club นะครับ แล้วเข้ามาที่สนามครับ เนี่ยนะครับ อัพดาวให้เต็มครับ เออ ถ้าอยากได้เงินเนี่ยอัพสนามให้เต็มครับ เนี่ย อัพสนามให้เต็มเลยครับ อัพสนามให้เต็มแล้วแบบว่า มันก็เหมือนแบบว่า ถ้าสนามเราใหญ่คนดูเราก็เยอะ เราก็ยิ่งได้ตังค์เยอะประมาณนี้ครับ ถ้าสนามเราใหญ่บรรจุเนี่ยของผมบรรจุได้เก้าหมื่นกว่าคน เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบหกคน เล่นแต่ละแมตช์ผมก็จะได้ตังค์เยอะขึ้น ก็ประมาณหนึ่งร้อย ถ้าดูโฆษณาด้วยก็จะบวกหนึ่งร้อยก็จะได้ประมาณสองร้อยต่อแมตช์นะครับ สองร้อยต่อแมตช์ มันจะได้สองร้อยกว่าครับ แล้วแต่โบนัสที่เรายิงได้เยอะหรืออะไรประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ครับผมยัง ยังไม่อัพครับ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาดูสาระสำคัญที่ผมกำลังจะพูดนะครับ คือ เอ่อ การเทคนิคการเปิดบอลครับ เทคนิคการเปิดบอลให้แม่นยำนะครับ อันนี้คือผมฝึกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยดีกว่า นี่นะครับ การเปิดบอลนะครับ คือแบบว่าผมเล่นแผน หลักๆผมจะเล่นแผนห้าสามสองแล้วก็ สามห้าสองนะครับ คือแบบว่า ดูนะครับไอ เอาเราเขี่ยบอลมาให้กองหลังนะครับ แล้วผมก็หมุนอย่างเงี้ย ก็กด C มันจะเปิดมันจะหลุดเห็นไหมมันจะวิ่งรอเลย มันหลุดบ่อยครับ หลุดแบบหลุดแบบผู้หลุดแบบผู้รักษาประตูไม่วิ่งออกมาด้วยนะครับ ผมก็อยากเล่นให้ดูนะ แต่ตอนนี้มันอัดมาเก้านาทีแล้วนะครับ การเปิดบอลเนี่ยเปิดบอลข้ามฝั่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยปึ๊บ มันแตกต่างเนี่ยเราหมุนอย่างเงี้ยหรือหมุนอย่างเงี้ย แล้วแต่ถนัดแล้วแต่จังหวะนะครับ ผมจะเปิดมาด้านล่างนะครับ หมุนฟืบ มันจะยึกยักนิดนึง ทุกคนสังเกตไหมเนี่ยเราก็จะวิ่งสอดขึ้นมานะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ มันจะยึกยักนิดหน่อย มันจะทำให้ คู่แข่งของเราเสียจังหวะนะครับ เนี่ยเราเลี้ยงบอลขึ้นมาฟุบฟุบเห็นไหมจะยึกยักนิดหน่อยเห็นไหมทุกคน เอาเราผมจะลองแบบเปิด C ปกตินะ เลี้ยงขึ้นมาปุ๊บกด C ปกติปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดเลยเห็นไหมมันเปิดเลยแล้วแบบว่า มันไม่ยึกยัก แล้วมันทำให้แบบว่า คู่แข่งของเราอ่ะ ไม่หลงทางนะครับ เรากดยึกยักให้มันหลงทาง กดตัว C ขึ้นมาขึ้นมาหน้าแล้วเปิด คือแบบว่าการเปิดนะครับ มันจะ ดีกว่ากดธรรมดาครับ ดีกว่าแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเนี่ยเราเลี้ยงขึ้นมาตีคู่อย่างนี้ใช่ไหมกดตัว B อย่างเงี้ย คือแบบว่ามันเหมือนการกดเผื่อนะครับ อันนี้ไม่ใช่เทคนิคใหม่อะไรมากครับ แต่ว่า แพทเนี่ยมันทำแล้วได้ผลนะครับ เนี่ยปกติผมจะสอนเอ้ยจะแนะนำให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ กด C ขึ้นมา แล้วก็กด C ต่อขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะหลุดหลัง แต่ตอนนี้มันหลุดหลังยากยากมากนะครับ แล้วผมก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นแบบว่า แต่ว่ามันต้องทำเร็วๆนะครับ ทุกคน ดูนะ ผม เดี๋ยวดูตรงนี้ผม ผมจะเปิดมาให้ตรงนี้ ผมจะ ผมจะหมุนจออย่างนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดมาให้ตรงคนนี้นะครับบล็อกบาร์ แล้วก่อนบอลจะถึงบล็อกบาร์ผมก็จะหมุนอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่งต่อขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ รอดูนะครับ ฟุบหนึ่งรอบหมุนอีกหนึ่งรอบเนี่ย จังหวะมันจะ ต้องดูในจังหวะเกมจริงครับ ไม่ว่าจะเปิดขึ้นบนหรือลงล่าง รับรองมีความแตกต่างแน่นอนครับทุกคน เดี๋ยวดูนะ ปุ๊บหมุนหนึ่งรอบ หมุนอีกหนึ่งรอบ แล้วแต่จังหวะครับ แล้วแต่เราถนัด แล้วแต่จังหวะจริงๆครับ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าผมทำมามันทำได้บ่อยครับ คือหลุดหลังเลยนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูไม่วิ่งออกมานะครับ ดูนะครับ เนี่ยมันจะวิ่งเผื่อเห็นไหมทุกคน เห็นไหมมันจะวิ่งขึ้นมาเลยนะ มันจะมันจะไม่รอบอล หรือทุกคนคิดว่ามันยากนะครับ เอ่อทำแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมเล่นนะผมแพ้อย่างเดียวผมแพ้คนต่อบอลเก่ง ถ้าถามว่าผมต่อบอลได้ไหมผมก็ต่อได้แต่ว่าไม่ไม่ได้เก่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงวิธีต่อบอลเดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวดูนะครับ หรือจะทำอย่างนี้ก็ได้ครับ เห็นตัวว่างแล้วก็กด C ขึ้นมาแล้ว กด C ขึ้นมาแบบไม่ต้องหมุนจอยก็ได้ครับเรามาหมุนจอยตรงที่ ตรงกลางเนี่ยครับ ตรงที่เดอะบอยอ่ะ เนี่ยสังเกตจอยผมดีๆนะครับ อ่ะอันนี้คือผม ผมจะไม่หมุนแล้วนะแล้วผมจะมาหมุนตรงนี้นะ เอาดูฟึบฟึบหมุนปึ๊บเห็นไหมกองหน้าเราเนี่ยมันจะวิ่งเลยครับ มันจะวิ่งเอาพูดถึงการต่อบอลนะครับอันนี้เทคนิคต่อบอลผมเพิ่งเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับว่าการต่อบอลเร็วมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับปกติเห็นแต่คนอื่นทำแล้วปวดหัวมาก คือแบบว่ากดตัว B ให้เร็วนะครับดูนะครับผมส่งฟึบแล้วกดตัว B เลยเนี่ยมันจะต่อบอลแล้วก็ B อีกทีหนึ่งแล้วก็กด B เนี่ยมันจะต่อบอลเร็วอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนแล้วก็กด B แล้วก็กด B คือกดก่อนกดก่อนลูกบอลจะมาถึงตัวเราครับการต่อเร็ว การต่อบอลเร็วนะครับ บุกบุกหนักๆขึ้นมาวิ่งเร็วๆมากด B ปุ๊บแล้วก็กด B ซ้ำเห็นไหมทุกคน ซัดเลย กดตัว B ก่อนมาถึงตัวเรานะครับ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวต่อบอลเร็วขึ้นหน้าฟึบฟึบอุ้ย คือคือมันจะไม่จับบอลนะครับมันจะต่อบอลเร็วเลยครับ มันต้องเล่นจริงๆให้ดูครับ ส่วนแผนแต่แต่ผมแนะนำอันนี้ครับการโยนการเปิดบอลให้แม่นๆนะครับ แล้วกดเปิดบอลเผื่อนะครับไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้ ซัด หลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีสาระกับเพื่อนๆหรือเปล่า นะครับผมก็อยากเล่นให้ดูนะครับแต่ว่าเวลามัน เดี๋ยวเวลามันเยอะนะครับผม ใครอยากรู้อะไรก็ สอบถามผมมาได้ครับผมก็จะตอบ ครับผม ฝีมือผมก็งูงูปลาปลาครับเจอนัดเจอเล่นกระชับมิตรกันได้ครับผม ส่วนกิจกรรมที่ผมจะจัดชิงเงินรางวัลผมก็ผมคิดว่าผมยังไม่จัดดีกว่าเพราะว่า เออเครดิตผมยังไม่ดีชื่อเสียงผม <laughs> ยังไม่มีนะครับผมกลัวแบบว่าเดี๋ยวมีปัญหาดราม่ามาทีหลังนะครับ เออก็เลยแบบว่าเออเรื่องเงินเงินทองทองเอาไว้ก่อนดีกว่า รอเราได้แชมป์หรือมีชื่อมีเสียงมากกว่านี้นะครับค่อยมาจัดมันก็ยังไม่สายไปนะครับผม อืมจะพูดถึงเรื่องอะไรต่อดีนะ การต่อบอลแล้วใช่ไหม แล้วก็อะไรอีก ต่อบอลเร็วฟ้า ส่วนแผนการเล่นเล่นตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะเลยนะครับ อืม เอาอะไรดีนะเดี๋ยวขอคิดก่อนนะเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง มันเหลืออะไรอีกนะ ส่วนนักเตะก็เต็มแล้วแผนการเล่นเหรอ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะ เหลืออะไรที่ผมยังไม่ได้พูดอยู่วะ อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากรู้อะไรก็สอบถามผมมาได้ครับ บางทีตอนอัดคลิปผมนึกไม่ออกนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆครับ